สวัสดีครับผม เดี๋ยวพาพี่น้องมาชม รถยกอ้อยนะฮะ แมคโคร รถขุดนะฮะ SANY SANY SY สองร้อย นะฮะ ใหญ่มากเลยฮะ SANY รุ่นนี้ ปีที่แล้วผมก็มาถ่ายอยู่นี่ก็ SANY นะฮะแต่ว่ามันเป็นคนละคันนะฮะ อ่ะเดี๋ยวพาไปชม พี่เขายกหน่อยนะฮะ เนี่ย SANY SY สองร้อย ซี นะฮะไม่รู้ว่ากี่แรงนะฮะคันนี้รุ่นนี้นะ เป็นรถ เขาเรียกว่า รถจีนหรือเปล่ารถจีนนะฮะ อ่ะ ตับสุดท้ายฮะคันนี้ โอ้ก้อนหนามาก โอ้ กี่ตันเนาะนี่ นี่ฮะ ยกก็สุดยอดอยู่ SANY ทุกวันนี้ผมเห็นคนเขาใช้เยอะกันแล้วนะ เขาใช้กันเยอะแล้วพูดผิด นะ SANY แต่ถ้าอยากได้ข้อมูลแบบลึกซึ้งแบบจัดเต็มนะต้องโน่นฮะ เฮีย เฮียชาติเจริญทรัพย์เลยฮะ แกรู้ทุกเรื่องตัวเดินเท่าไหร่ เครื่องเท่าไหร่เทอร์โบเป็นของอะไรโอ้แกรู้หมดทุกอย่างฮะ เฮียชาตินี่แกมาสายแมคโครโดยเฉพาะ SANY เห็นแกไปถ่าย หลายรุ่นอยู่ฮะรถจีนนี่หลายรุ่นนะ มี หลิวกง แล้วก็อะไรแล้วก็ซูมไลออน นี่ก็นี่ก็เป็น SANY นะฮะ อ่ะคลิปนี้พูดเยอะแล้วเดี๋ยวมาชมเขายกอ้อยกัน เลยดีกว่านะโอ้โหเจออ้อยงอเข้าไปนี่ เจ้าของรถได้ปวดหัวเลยฮะ รถแมคโครไม่ปวดหัวนะแต่รถทุกรถบรรทุกอะปวดหัว เพราะว่ามันจะไม่ได้น้ำหนักเท่าไหร่ โอ้ใหม่ๆอยู่นะ SANY คันนี้ คนละคันนะฮะกับปีที่แล้วนะ คนละบริษัทกันนะเนี่ย หลุดหรือเปล่า เนี่ยถ้าอ้อยงอๆนี่กลัวอย่างเดียวกลัวหลุดนะ เอาไปวางแล้วก็นวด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 นะฮะให้มันได้น้ำหนักเยอะๆ ฮึบเรียบร้อย แน่ นี่เขาปลดสลิงเองด้วยนะ ไม่ต้องใช้คนปลดแล้วถ้าคนขับฝีมือหน่อย นะฮะ แต่ว่าตอนคล้องไงใช้คนอยู่ แต่เวลาปลดปลดเอง แล้วก็มาเคลียร์หน่อย อ่าเขี่ยแล้วก็นวดลงนวดลงฮะ เนี่ยเวลานวดอย่างนี้โอ้โห ช่วงล่างรถนี่ไม่ดีนี่ไปหมดนะฮะ น้ำหนักตัว กี่ตันก็ไม่รู้นะครับรถขุดรุ่นนี้นะ นี่พลังกดลงอีก ดึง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 เลยแหละกระบะไม่ดีนี่ฉีกหมดนะ โอ้คล่องเลยฮะ อ่า เนี่ยมือคล้องสลิงเอ้า เอายก อุ้ย <laughs> อ้อยงอต้องทำใจหน่อย อ่ะเดี๋ยวพามาชม อีแตนคันนี้หน่อยฮะเออเท่เลยอ่ะ ใส่ไม้กีตาร์เนี่ยลูกพี่ ใส่ไม้กีตาร์เนี่ย ใส่ไม้กีตาร์เนี่ย
สองตันครับ สองตันแปดเก้าเลย
สองตัน อ๋อ เออโคตรเท่เลยพี่แตน เนี่ยจะเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ถ้าเป็นถ้าไปโรงงานเขาเรียกว่ารถยนต์นะเนี่ยเนี่ยฮะ ใส่ประมาณสองตันสองตันแปดสองตันห้าสองตันแปดนะฮะเนี่ย โอ้โคตรเท่เลย แต่ว่ารถโกแขกเนี่ย รถโกแขกขายไปแล้วฮะ ไม่ได้ดูแล้วเราอีแตนตัวแรง อ่ะเดี๋ยวมาชมรถยกอ้อยต่อฮะ เหลืออีกสองตับหรือเปล่าเหลือตับเดียวเหรอโอ้ทำไมตับนี้หนาจังอะ SANY SY สองร้อยสี่ โอ้แท็กใหญ่มาก ใหญ่เลยอ่ะพอๆกับแคทเลยอ่ะ ถ้าใครมีความรู้นะว่ารุ่นนี้มันกี่แรงม้านะคอมเมนต์บอกผมด้วยนะฮะ ผมไม่รู้จริงๆอยากรู้อยู่ว่ารถแมคโครรุ่นอย่างใหญ่ๆอย่างนี้มันกี่แรงกันแน่นะฮะ บางคนเขาก็เข้าใจว่าโค้ดตัวด้านข้างน่ะมันเป็นแรงม้านะ แต่มันไม่ใช่นะมันเป็นเป็นเป็นรุ่นของรถ อ่ะ ตับสุดท้ายแล้วฮะปึ๊บ เวียงนะฮะ เขาจะใส่ตัวลูกหรือเปล่า น่าจะใส่ลูกหรือเปล่า อ่ะ น่าจะใส่ลูกแล้วฮะ เออแต่ตะแรง อ่าคัดซีรถคัดซีรถปิกอัพนั่นน่ะ อันนั้นน่ะ อย่างเท่เลยอ่ะโอ้สุดยอด อ่ะใส่ลูกฮะ อ่ะเราจะได้เห็นตอนเขาวางใส่ลูกหน่อย พอแล้วป๋า ปึ๊บโอ้ใส่ท้ายก่อนฮะ อ่ะใส่อ้อยต้องใส่ท้ายก่อนอยู่แล้วแหละ โอ้ คล่องเลยฮะถอดเองได้ด้วย อ่ะอึ๊บ โอ้คล่องมากเลยอ่ะ SANY เร็วมาก เอาหล่นแล้ว โอ้ หล่นแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวเคลียร์ไปใหม่ อ่ะหล่นแล้วค่อยเก็บทีหลังฮะพวกนี้ อืด อ่ามาดูอีแตนซิ่งเราหน่อย อ่ะเขาบอกว่าใส่ได้สองตันว่างั้น พอดีเลยเอาไปใส่เอาไปวาง ข้างหน้า เนี่ยโอ้โหพอดีเลย โอ้สลิงคล้องยากด้วย สลิงหด สลิงหดนี่คล้องยากนะมันแข็ง ฮึบ ไปนะฮะ อ่าก้อนเล็กๆ นี่ฮะพอดีเลยอ่ะสั้นๆเอาไปใส่ข้างหน้าพอดีเลย มันจะได้ไม่ มันจะได้ไม่ไออะไรนะ จะได้ไม่ยกขึ้นแบบว่า โอ้ผมอธิบายไม่ถูก <laughs> อ่ามันจะได้ไม่ทับกันนะโอ้คิดอยู่ตั้งนาน มันก็จะลงล็อกพอดีอ่ะ น่าจะใส่มาสามตับหรือสองตับไม่แน่ใจนะฮะ แตนซิ่งตัวแรง รถแถวบ้านฮะคันนี้เห็นเคยเห็นอยู่ โอ้ กระแทกกระแทก โอ้ไวอ่ะ ไวไวไว แล้วเวลาเขาขึ้นเขาขึ้นไปยังไงวะเนี่ย <laughs> แมคโครชันขนาดนี้ขึ้นไปได้เหรอเนี่ย อ่ะ สุดท้ายหรือเปล่าเนี่ย ก้อนนี้ อ๋อ สองก้อนฮะ อีแตนซิ่งเรา ใส่มาสองตันกว่าน่าจะ ตับละประมาณ ตันนิดๆนะฮะ นี่ฮะวางท้าย โอ้อันนี้เป็นสิบล้อนะ อ่ะสิบล้อ เราไม่ถ่ายนะมันนาน <laughs> ถ่ายแค่นี้แหละ เดี๋ยวมาถ่ายวิธีการยกเฉยๆนะฮะ มาดูว่า SANY SY สองร้อย ซี เขาจะคล่องตัวแล้วเปล่าฮะเวลายกอ้อยอย่างเงี้ย ถือว่าโอ้โหไวเลย ไวไวจริงๆฮะ การสวิงตัวนี่ การ งอการยกนี่ คล่องเลยฮะ มันก็ขึ้นอยู่กับคนขับด้วยแหละผมว่าอ่ะเนี่ย หย่อนหน่อยเขาก็ดันเข้าให้นะฮะ อ่ะโอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะผมจะไปถ่ายกันไหนไปถ่ายอยู่ไหน ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ